วิถีชีวิตชาวชนบทภาคอีสาน การหาเก็บผักตลอดจนล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาทำเป็นอาหารอยู่ในสายเลือด เชื่อแน่ว่าทำเป็นตั้งแต่เด็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2535 ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นป.6 เรียกได้ว่ารุ่นนี้หากบหาอึ่งขุดแย้หาปลาจนช่ำชอง เริ่มหาตั้งแต่ตัวกระเปียกเดียวก็จับเป็น ตัวผมนั้นได้เรียนรู้วิธีวางตะข่ายดักปลา วางเบ็ดตกปลามาจากพ่อ เพียงไม่กี่วันก็สามารถหากับข้าวได้แล้ว ไม่ต้องเสียเงินจ่ายตลาดให้สิ้นเปลือง พืชผักหาเก็บเอาได้ตามแหล่งน้ำขัง ได้แก่ ผักกันจอง ผักพาย ผักบุ้งนา หรือไม่ก็หาตามป่า มีผักขึ้นหลายชนิดให้เก็บกิน เช่น ผักเม็ก ผักติ้ว ผักกระโดนป่า และยังมีเห็ดอีกหลายชนิดที่ขึ้นเอง เช่น เห็ดเผาะ เห็ดขอน คือจะเป็นเห็ดที่ขึ้นตามขอนไม้ผุๆ เห็ดลวก เห็ดปวก ทางภาคกลางก็เรียกเห็ดโคน บางครั้งเก็บได้มาก เกินพอจะประกอบอาหาร จนต้องแบ่งปันให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง เป็นน้ำใจของคนในชนบทที่มีต่อกัน กิจกรรมหนึ่งที่เด็กอย่างผมชอบ และชวนเพื่อนวัยเดียวกันออกหาเสมอ ก็คือออกปักเบ็ดตอนกลางคืน คืนวันเกิดเรื่องผมจำได้ดี คืนนั้นฝนตกพรำๆตั้งแต่5 โมงเย็น ผมเลิกเรียนก็รีบทำการบ้าน อ่านหนังสือและกินมื้อเย็น ก่อนนั่งรอให้ฝนหยุดตก คิดในใจกบต้องออกมาจับคู่แน่นอน เดาไม่เคยผิด ผมจึงเอาไฟฉายแบตเตอรี่ออกมาตรวจเช็คสภาพไปพลางๆ ตามด้วยเบ็ดปักและข้องสำหรับใส่ปลา6 โมงเย็นก็เริ่มค่ำแล้ว ฝนยังตกไม่หยุด ผมจึงใส่เสื้อกันฝน พอดีไอ้จ้อยกับไอ้นิด เพื่อนสองคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆ ส่องไฟฉายเดินมาชวนผม ซึ่งผมก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว เด็กวัยนี้ในชนบทถือว่าโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ ผู้ปกครองจะปล่อยให้ออกส่องกบ ดักปลา ด้วยในหมู่บ้านก็มีไม่กี่หลังคาเรือน ทุกคนรู้จักกันหมดจึงไม่เป็นปัญหา และไม่ต้องกลัวอันตราย เพราะเด็กมักคุ้นเคยในพื้นที่เป็นอย่างดี ผมเปิดแสงไฟที่คาดไว้บนหน้าผากกับแบกคันเบ็ดพะรุงพะรัง อีกมือถือกระป๋องใส่ไส้เดือน นำหน้าเพื่อนเดินออกไป ท่ามกลางสายฝนเบาบางกระเซ็นสายลงมา เมฆฝนดำทะมึน ฟ้าคำรนดังกึกก้อง คืนนี้จะไปปักเบ็ดป้าแถวไหนกันดี บักเกม เจ้านิดถาม กูว่าจะหาแถวนาเฒ่าแต้ม เขาว่าลำห้วยติดนาเฒ่าแต้ม ปลาแถวนั้นมันชุม เออ ก็ดีเหมือนกัน ปักเบ็ดเสร็จ เราออกไปส่องกบกันต่อ แถวนั้นเขาก็ว่ากบชุมเหมือนกัน เขียดอีแอะมั่ง ตัวมันเล็ก คืนนี้กูจะไปหาเขียดอีโม บักจ้อยแบกคันเบ็ดตามมา มือก็ผลักหลังเพื่อนให้เร่งเดิน พวกเราตกลงกันเรียบร้อย ก็มุ่งหน้าไปที่นาของเฒ่าแต้ม ท้องนายามนี้ชาวนายังไม่ได้ไถดะ เดินค่อนข้างง่าย สิ่งที่ต้องระวังก็คืองู พวกเราจึงไม่ลืมจะพกเอาลูกมะนาว ใส่กระเป๋ากางเกงมาด้วย เพื่อป้องกันงูพิษต่างๆ เพราะฝนตกชุกกับเขียดออกหาคู่ งูก็ออกหากินเช่นเดียวกัน มีโอกาสเสี่ยงที่คนจะไปเจอมันเข้า ไม่ทันระวังจะถูกฉกกัดเอาได้ เรื่องงูพิษกัด หมู่บ้านของผม เคยมีคนถูกงูเห่าฉกกัดถึงตายมาแล้ว จากการออกตีกบในเวลากลางคืน ชาวบ้านมีความเชื่อสืบทอดกันมาว่า ให้พกมะนาวป้องกันงู ด้วยฤทธิ์มะนาวกับงูไม่ถูกกันนั่นเอง เจ้าของนาที่หมายคือเฒ่าแต้ม แกเป็นคนลึกลับ อาศัยอยู่เถียงนา โดดเดี่ยวตนเองจากผู้คน และสังคม ครั้งหนึ่งเคยได้ยินพ่อกับลุงคุยกัน แล้วเรียกเฒ่าแต้มขาลาย ผมสงสัย เลยถามทำไมต้องขาลาย พ่อบอกว่าเพราะสักยันต์ที่ขา เฒ่าแต้มคนนี้เป็นคนมีวิชาอาคม ผมเองโตมาวันหน้าก็อยากมีวิชาอาคมเช่นกัน แต่ไม่อยากมีขาลาย ครูที่โรงเรียนบอกว่า พวกโจรชอบสักเนื้อตัวลาย เหมือนกบเหมือนเขียด ลุงได้ยินผมพูดก็หัวเราะ บอกอย่าเลยไอ้หลาน พวกมีวิชาถ้ารักษาไว้ไม่ได้ ของมันจะเข้าตัว เด็กอย่างผมไม่เข้าใจหรอก อะไรคือของเข้าตัว รวมทั้งไม่เคยเห็นหน้าเฒ่าแต้ม พ่อกับลุงได้พูดอีกว่า เด็กอย่างผมอย่าได้เข้าไปใกล้เถียงนาของเฒ่าแต้ม ลูกหลานเฒ่าแต้มไม่เคยมีใครมาเยี่ยมมาหา แกเอาแต่เก็บตัวเงียบ ช่วงหัวค่ำถึงจะออกมา และนานครั้งชาวบ้านจึงจะได้เห็นหน้า เรื่องนี้เด็กอย่างผมไม่ได้ใส่ใจสักนิด ก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องระวัง ใต้ฟ้ายามนี้ฟ้าแลบฟ้าร้อง ไหนจะลมครางหวีดหวิว เถียงนาของเฒ่าแต้มตั้งอยู่ที่ดอน รายล้อมด้วยไม้ยืนต้นทำให้แลดูลึกลับ ถัดไปอีกหน่อยจะเป็นคูน้ำ อุดมไปด้วยผักบุ้งกับผักกระเฉด และแน่นอนมีปลาชุม เป้าหมายที่เราจะไปปักเบ็ดในคืนนี้ เมื่อไปถึงพวกเราเริ่มลงเบ็ดปักดิน จนแน่ใจว่าแน่นดีพอ ส่วนปลาจะมากินเหยื่อเมื่อไหร่นั้น ต้องใช้เวลา ต้องหมั่นมายามเบ็ดดูว่าปลาติดเบ็ดหรือยัง ช่วงนี้เราจึงออกไปส่องกบในนาแถวนั้นไปพลาง แล้วค่อยย้อนมาดูเป็นระยะ กะกันว่า 4-5 ทุ่มได้หรือไม่ได้ก็จะกลับกันแล้ว เพราะถ้ากลับดึกกว่านี้จะตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทัน ครูที่โรงเรียนดุมาก จ้องจะลงโทษโดยใช้ไม้เรียว เด็กรุ่นผมจะรู้พิษสงกันดี คืนนั้นกบชุกชุมเป็นพิเศษ พวกเราทั้งสามคนแยกย้ายกันส่องไฟ แต่ก็เว้นช่วงไม่ทิ้งกันห่างเท่าใดนัก ด้วยใช้สายตาเป็นตัววัดความห่าง สายฝนยังคงตกพรำๆ กบที่จับคู่ร้องอบอบนั้นทำให้พวกเราเพลิดเพลินจนลืมสนิท บางครั้งเผลอเดินมาเกือบถึงเถียงนาของเฒ่าแต้ม จึงต้องรีบถอยห่างออกไป ด้วยลึกๆแล้ว เด็กอย่างเรากลัวความลึกลับของแก ผมจึงส่องไฟฉายตีกบไปเรื่อยๆ พอส่องไปได้สักพัก ผมก็ส่องไปหาเพื่อนๆที่มาด้วยกัน ก็พบว่าอยู่ครบ แต่กลับมีดวงไฟเพิ่มอีกดวง รวมแล้วเป็น4ดวง จนเกิดคำถาม แล้วไฟดวงที่4เป็นของใคร ผมสงสัยและตั้งคำถามในใจ แต่ก็คิดไปว่า อาจจะเป็นชาวบ้านที่ออกมาตีกบเช่นเดียวกัน คิดได้ดังนั้นจึงส่องไฟเข้าไปหา หวังดูหน้าว่าเป็นใคร เป็นคนที่ผมรู้จักหรือเปล่า พอฉายไฟไปถึงเจ้าของไฟปริศนา ก็รีบเดินห่างออกไป ผมตามไปอีกจะดูหน้าให้ได้ แต่เดินยังไงก็ตามไม่ทัน ด้วยความโมโห ผมจึงหยุดตาม และเลิกสนใจไปในที่สุด ผมเดินย้อนไปสมทบกับเพื่อนๆ สอบถามกันไปมาถึงปริมาณของกบและปลาที่หามาได้ ขณะนั้นเองจะด้วยความเมื่อยขบ ผมบิดตัว และเบนสายตาไปอีกด้านหนึ่ง จึงไปเห็นแสงไฟปริศนามันกลับมาอีกแล้ว เจ้านิดหันมามองตามผม เลยถาม รู้ไหม เป็นแสงไฟฉายของใคร ผมสั่นหน้า บอกไม่รู้ จะเข้าไปทักเขาก็หนีไป สงสัยเป็นคนต่างบ้าน เขาไม่อยากทักเรา ด้วยความที่เดินจนเหนื่อย ฝนตกพรำๆไม่หยุด จนร่างกายเด็กอย่างพวกเราสั่นสะท้านเป็นระยะ ผมจึงเรียกเพื่อนให้มานั่งพักขาบนคันนา พูดคุยหารือกัน อีกครู่เราจะไปยามเบ็ด ถ้าได้ปลามาถึง 2-3 ตัวก็คงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องรอถึงสี่ทุ่มค่อยกลับ เจ้านิดกับเจ้าจ้อยก็ชักจะไม่ไหวเหมือนกัน อากาศยามนี้มันหนาวจนขนลุก ในระหว่างนั้นดวงไฟปริศนานั้นยังคงลอยวนเวียนไม่ไกลจากเราทำเอาผมนึกฉงนเขาจะมาทักเราหรือเปล่า เหมือนจดจดจ้องจ้องแล้วก็ถอยห่างไปอีก ผมเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงสะกิดแขนเพื่อนๆให้พร้อมใจกันส่องไฟใส่ทันที สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าของไฟฉายนิรนามนั้น เขาคงตกใจ รีบวิ่งหนีไปทางเถียงนาเฒ่าแต้ม เราทันเห็นเพียงแวบเดียว น่าจะเป็นคนแก่ร่างผอม ผมยาวกระเซิง ที่น่าแปลกคือเขาไม่สวมเสื้อ ไม่รู้ทนหนาวได้อย่างไร เราตกตะลึงกับพฤติกรรมนั้น และปรึกษากันว่า น่าจะเป็นเฒ่าแต้มอย่างไม่ต้องสงสัย ครู่ต่อมา เราทิ้งเรื่องของเฒ่าแต้มไว้แค่นั้น ด้วยหมายใจจะเก็บเบ็ด จะได้กลับกันเสียที เดินมาถึงคูน้ำใกล้กับเถียงนา พันก็ได้ยินเสียงประตูที่พักของเฒ่าแต้มเปิดออก เห็นร่างคนเป็นเงาตะคุ่มก้าวลงมาทีละขั้นด้วยความยากลำบาก ทีแรกพวกเราก็คิดว่าแกคงจะลงมาถ่ายหนักถ่ายเบา แต่ผิดคาด แกกลับเดินตรงไปที่คูน้ำใกล้กับพวกเรา ทีแรกนึกเกรงว่าเฒ่าแต้มจะเดินมาด่าพวกเราซะอีก แต่กลับย้อนขึ้นไป แถวนั้นมีสุมทุมพุ่มไม้บดบัง เราจึงไม่เห็นอะไรอีกต่อจากนั้น จะด้วยมีอะไรมาดลใจก็แล้วแต่ พวกเราจึงค่อยๆย่องตามไปดู เห็นเฒ่าแต้มนั่งยองๆกลับได้ยินเสียงยุบยับยุบยับ เราค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ทีละนิดด้วยความอยากรู้ เสียแต่เพื่อนคนหนึ่งดันพลาดสะดุดรากไม้ล้มลง ส่งเสียงร้องโอย เฒ่าแต้มหันมาพร้อมกับแสงสว่าง แบบเดียวกับที่เราเพิ่งเจอมาจากบุคคลปริศนา เราตกตะลึงจนแทบบ้า เพราะไอ้เสียงยุบยับยุบยับที่ได้ยินนั้น มันเป็นกบตัวใหญ่ตัวหนึ่งคาปากของเฒ่าแต้มอยู่เลย แกจับกบตัวนั้นดูดเมือกคาวสดๆเหมือนกับดูดไอติม มันดิ้นรนแต่ไม่มีเสียงออกมาอีกแล้ว พอรู้ว่ามีคนมองอยู่ แกจึงหันมายืนเต็มตัว ผมตกตะลึง เพื่อนก็เช่นกัน ยืนทื่อกันหมด เพราะเพิ่งเห็นเฒ่าแต้มจะจากครั้งแรก แกเป็นชายชราร่างผอมสูง มีแต่หนังหุ้มกระดูก ดวงไฟที่สว่างนั้นหาใช่มาจากไฟฉายเหมือนของเรา แสงมันออกมาจากจมูกของแก เราจึงเห็นปากที่อาบไปด้วยเลือดจากกบเขียดปลา ชายชราถลึงตาดุใส่ เด็กอย่างเรามีหรือจะทนเฉยอยู่ได้ หันหลังวิ่งไม่คิดชีวิต แล้วพอมารู้สึกตัวอีกที ก็มาถึงหน้าบ้าน ผมตะโกนเรียกจนแม่เปิดประตูบ้านออกมารับแทบไม่ทัน เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันเด็กๆ แล้วไปไหนกันมา แม่ ตาแต้ม ตาแต้มเป็นผี ใคร ใครเป็นอะไร ผีอะไร บ้านเรามีที่ไหน มีจริงๆนะแม่ พวกเราเห็นเฒ่าแต้มกินกบเป็นๆด้วย มันยังดิ้นคาปากเฒ่าแต้มอยู่เลย ตาฝาดหรือเปล่าลูก แม่พูดในทำนองไม่เชื่อ และบอกผมไปอาบน้ำและเข้านอน เจ้านิดกับเจ้าจ้อยกลับบ้านเองไม่ไหว จะขอนอนค้างด้วย เรารีบเข้าห้องนอนแล้วคุมโปงกันจนถึงเช้า พอเช้าปุ๊บ แม่ก็รีบมาปลุกพวกเราให้ตื่น จะได้กลับบ้านใครบ้านมัน แม่เห็นว่าผมป่วยไปโรงเรียนไม่ไหว เพื่อนก็เช่นกัน พอสายหน่อย พวกพ่อแม่จึงพาไปรดน้ำมนต์ที่วัด หลวงพ่อที่วัดบอกว่า ที่พวกเราเห็นนั้นคือ ผีโพง ซึ่งชอบออกหากินของสดของคาวในตอนกลางคืน ลักษณะคล้ายกระสือ แต่เป็นเพศชาย พวกนี้นิยมเรียนวิชาอาคม หรือเลี้ยงว่านบางชนิด แล้วขาดการดูแล หรือว่านมีอานุภาพแก่กล้าจึงให้โทษ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอผีประหลาดในชีวิต เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่า จนต้องประสบกับตัวเอง ภาวนาขออย่าได้เจอได้เจออีกเลย เพราะมันน่ากลัวมาก ตั้งแต่บัดนั้นมา พวกเราก็ไม่เคยเห็นเฒ่าแต้มอีกเลย คิดว่าแกคงจะกลัวว่ามีคนมารู้มาเห็นว่าแกเป็นผี ก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นนับแต่บัดนั้น แต่พวกเราทุกคนกลับไม่เคยลืมเลือนใบหน้าของแก ในคืนนั้นได้เลยแม้แต่วันเดียว เหมือนกับฝันร้ายที่คอยติดตามมาตลอด และเช่นเคยค่ะ หากชอบโปรดกดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ